Zinc เนี่ยมันเป็นตัวที่สามารถยับยั้งเอนไซม์โพลิเมอเรสตัวนี้มันจะทำให้ต้านการเพิ่มจำนวนของเชื้อไวรัส และอันที่2นะคะมันก็จะไปช่วย action ที่ ACE2 receptor ซึ่ง ACE2 receptor เนี่ยมันจะเป็น receptor ในร่างกายของคนเราอยู่แล้ว มีมากที่ปอด มีมากกว่าปอดคือเซลล์ไขมัน ก็จะทำให้เชื้อไวรัสเนี่ยนะมันเข้าสู่เซลล์ได้น้อยลง อันนี้ก็คือหน้าที่สำคัญนะของ zinc สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการเสริมภูมิต้านทานนะ ช่วงนี้เราจะมาเน้นเรื่องของการดูแลสุขภาพกันนิดนึงนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ช่วยเสริมภูมิต้านทานนะ เราจะพูดถึงเรื่องแร่ธาตุสังกะสีนะคะ อาจจะไม่คุ้นเคยนะ เพราะว่าแร่ธาตุสังกะสีเนี่ยเขาเรียกว่า trace mineral นะก็คือตัวที่แบบร่างกายต้องการใช้มันจำเป็นและสำคัญ แต่ว่าร่างกายต้องการแบบในปริมาณที่แบบไม่มาก Zinc เนี่ยเป็นแร่ธาตุสังกะสีนะ Zinc เนี่ยจะทำงานสำคัญมากนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของระบบภูมิต้านทานนะคะ ภูมิต้านทานในร่างกายของเราเนี่ยมันจะต้องไม่ถูกทำลายจากหลักๆเลยนะหนึ่งก็คือตัวเราเองเนี่ยจะต้องไม่กินอะไรที่มันเป็นลดภูมิต้านทานในร่างกายเราลง อะไรบ้างที่มันเป็นลดภูมิต้านทานในร่างกายของเราลง ก็คืออะไรก็ตามที่ทำให้เซลล์เราเกิดการอักเสบนะ อันนี้ก็คือภูมิต้านทานจะลดการอักเสบเกิดจากอะไรล่ะหนึ่งการกินน้ำตาล น้ำตาลในที่นี้หมายถึงว่าทั้งธรรมชาติและสังเคราะห์ก็ทำให้ภูมิต้านทานเราลดลงได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะธรรมชาติหรือสังเคราะห์ธรรมชาติเช่นอะไรบ้าง เช่นน้ำผึ้ง น้ำตาลสังเคราะห์เนี่ยถ้าบ้านเราเนี่ยใช้วัตถุดิบคืออ้อย แต่ถ้าเป็นต่างประเทศก็คือบีทรูทแต่ก็มาผลิตเป็นซูโครสหรือน้ำตาลเหมือนกันนอกจากน้ำตาลแล้วเนี่ยมีอะไรอีกแอลกอฮอล์ถ้าเป็นแอลกอฮอล์พวกเบียร์เหล้าพวกนี้นี่คือแบบลดภูมิต้านทานลงอย่างชัดเจนนะคะ ตั้งแต่แก้วแรกนะคะ แล้วมีอะไรอีกไขมันเลว ในที่นี้หมายถึง trans fat อย่างเช่นครีมเทียมทั้งหลายนะคะ ขนมเบเกอรี่ไงขนมมีอะไรบ้างอ๋อแน่นอนก็มีแป้งแปรรูปใช่ไหมคะ ก็ให้พึงระวังไว้ว่าเซลล์เราจะอักเสบ อันที่2นะคะ ภูมิต้านทานของเราลดลงได้จากนอนน้อยหรือนอนดึก อันที่ 3 ความเครียด ความเครียดเนี่ยมันจะไปมีผลต่อฮอร์โมนตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าคอร์ติซอลฮอร์โมน คอร์ติซอลฮอร์โมนเวลาหลั่งออกมานิดนิดดีนะมันเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มีมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ก็คือเครียดเรื้อรัง ให้เทคนิคในเรื่องของการปรับสมดุลคอร์ติซอลฮอร์โมนอย่างหนึ่งนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะออกกำลังกายเพื่อที่จะปรับความเครียดของเรา ให้เราออกกำลังกายที่แบบหลีกเลี่ยงการแข่งขันเช่นอะไรบ้างทำด้วยแบบตัวเราคนเดียวแล้วก็ช้าๆสบายๆนะคะ เราไปเล่นโยคะค่อยๆยืดเหยียดไป ฝึกลมหายใจเข้าออกเนี่ยนะคอร์ติซอลฮอร์โมนเนี่ยมันก็จะไม่ถูกกระตุ้นมาก แล้วมันเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่ช่วยทำให้ร่างกายเราสงบนิ่ง แล้วก็ลดความเครียดเราจะทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น อันนี้นะก็หลักๆ 3 เรื่องที่จะต้องทำก่อนนะคะ ว่าภูมิต้านทานมันลดลงจากอะไรแล้วเราก็อย่าไปทำสิ่งนั้น แล้วเราจะเสริมภูมิต้านทานของเราอะขึ้นไปได้ยังไง นะคะ อาหารเสริมนะคะที่เกี่ยวกับภูมิต้านทานมีหลายตัวมากไม่ว่าจะเป็นของวิตามิน มีทั้งวิตามิน C วิตามิน D3 วิตามิน B วิตามิน A วิตามิน E พวกนี้ก็คือมีส่วนในเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อไวรัสหมดเลยนะเกลือแร่ที่สำคัญวันนี้ที่ต้องพูดถึงก็คือเรื่อง zinc นี่แหละ zinc มันเป็นออร์แกนิกนะ zinc เนี่ยมันเป็นตัวที่สามารถยับยั้งเอนไซม์โพลิเมอเรสตัวนี้มันจะทำให้ต้านการเพิ่มจำนวนของเชื้อไวรัส และอันที่2นะคะมันก็จะไปช่วย action ที่ ACE2 receptor ซึ่ง ACE2 receptor เนี่ยมันจะเป็น receptor ในร่างกายของคนเราอยู่แล้ว มีมากที่ปอด มีมากกว่าปอดคือเซลล์ไขมัน ก็จะทำให้เชื้อไวรัสเนี่ยนะมันเข้าสู่เซลล์ได้น้อยลง อันนี้ก็คือหน้าที่สำคัญสำคัญนะของ zinc อีกอันหนึงก็คือตัว zinc ทำให้ T cell นะ T cell นี่ก็คือเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งนะคะทำหน้าที่เป็นทหารปกป้องร่างกายของเรา จะทำให้ T cell อ่ะทำงานดีขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วกันนะ อีกหนึ่งกลไกของ zinc ก็คือเพิ่มความสามารถการกำจัดของเสียหมายถึงของเสียหรือเชื้อโรคในระบบทางเดินหายใจนะคะ คือเล่าให้ฟังว่าปกติระบบทางเดินหายใจของเราเนี่ยมันจะมีพวกเขาเรียก cilia ก็คือเป็นเหมือนเซลล์เล็กๆทำหน้าที่คอยพัดโบกอยู่แล้ว แล้วมันก็จะมีพวกน้ำมูกต่างๆมันเป็นกลไกในเรื่องของการป้องกันร่างกายไม่ให้เชื้อโรคเข้าไป zinc เนี่ยมันจะไปทำให้ฟังก์ชันการทำงานแบบนี้ดีขึ้น ก็คือมีการกำจัดเอาพวกเชื้อโรคหรือของเสียออกมาผ่านทางเซลล์เนื้อเยื่อที่มันเป็นแบบพวกกลไกการพัดโบกกำจัดของเสียพวกนี้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นสี่กลไกแบบนี้มันก็เลยทำให้ zinc เนี่ยมีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยทำให้เราติดเชื้อได้น้อยลง ทีนี้ประเด็นก็คือว่าอาหารอะไรที่เพิ่ม zinc ได้นะคะหนึ่งเลยนะ อาหารทะเลนะคะ โดยเฉพาะถ้าใครชอบกินหอยนางรม หอยแมลงภู่พวกปูกุ้ง 2 ก็คือเนื้อสัตว์อย่างเนื้อหมูเนื้อวัว ก็คือสัตว์พวกนี้มันมี zinc อยู่ถ้าไม่กินเนื้อล่ะคะ กินมังค่ะนะผักอะไรที่มี zinc สูง ผักบางชนิดโดยเฉพาะนะเห็ดนะคะ เห็ดจะมี zinc เยอะมีผักคะน้า อีกอันหนึ่งหน่อไม้ฝรั่งผักกาดอันนี้อาหารแบบในธรรมชาตินะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปกินในรูปแบบของอาหารเสริมทุกครั้งก็ได้ ถ้าเป็นในรูปแบบของอาหารเสริมนะ ให้กิน zinc โดยทั่วๆไปนะเราจะกินอยู่ 15 มิลลิกรัมต่อวันใช่ไหมแต่ในช่วงนี้ถ้าเราต้องการเสริมภูมิต้านทานขึ้นนะ ให้กิน 30-50 มิลลิกรัมต่อวันคือถ้าเกิดว่าเราเลือกได้เรากินจากธรรมชาติดีที่สุด สารอาหารจากธรรมชาติมันสามารถดูดซึมแล้วร่างกายเอาไปใช้ได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในกลุ่มของที่เป็นรูปแบบอาหารเสริมเนี่ยนะคะ เราก็ต้องเลือกโดสแบบฟอร์มที่มันสามารถที่จะทำละลายแล้วร่างกายดูดซึมได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะกินแร่ธาตุสังกะสีเนี่ยแร่ธาตุสังกะสีที่มันอยู่ในรูปเกลือบางอย่างมันก็การดูดซึมมันก็ไม่ดี แล้วก็ถ้าร่างกายมีการอักเสบเราจะลดการอักเสบในร่างกายได้จากอะไรอีกบ้างนะคะ 1. วิตามินทั้งหลายทั้งละลายน้ำและละลายในไขมันโดยเฉพาะวิตามิน D3 ถ้าเป็นวิตามินที่ละลายน้ำก็อย่างเช่นวิตามิน C เป็นต้นนะคะ D3 ก็กิน 5,000 IU ต่อวัน วิตามิน C ก็กิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน อันที่ 2 ก็จะเป็นกรดไขมันโอเมก้า แต่มันไม่ใช่โอเมก้าทั่วๆไปนะ โอเมก้ามีหลายอัน แต่กรดไขมันที่จำเพาะเจาะจงก็คือที่ได้จากน้ำมันปลา มันจะมี EPA กับ DHA นะ อันนี้ก็จะเป็นสารต้านอักเสบ ให้กินแบบไหน EPA กับ DHA วันละ 2,000 มิลลิกรัม แล้วอย่างอื่นก็ตัวที่เพิ่มภูมิต้านทานในลำไส้ของเราก็คือโปรไบโอติกนะคะ โปรไบโอติกกินทุกวันมันจะช่วยเสริมภูมิต้านทานในลำไส้ มันไม่ใช่แค่พูดถึงในลำไส้พวกเรา ภูมิต้านทานเวลามันสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยมันกระตุ้นทั้งร่างกาย จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ลำไส้แต่มันกระตุ้นส่งไปตามกระแสเลือดไปทั่วร่างกาย เพราะฉะนั้นโปรไบโอติกเนี่ยก็คือทานเป็นประจำทุกๆวันนะ โอเคพวกเราแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันทุกวันจันทร์อังคารศุกร์ 2 ทุ่มเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย